บทเพลงรักคุณยิ่งกว่าใครของคุณก๊อตจักรพันธ์นะครับ
รักคุณเสียยิ่งกว่าใครมอบทั้งดวงใจเอาไว้ที่คุณ ห่วงคุณเอาเสียยกใหญ่หึงจนหัวใจ ว้าวุ่น ไม่อยากให้ใครใกล้คุณไม่อยากให้คุณใกล้ใคร แม้ใจคุณมีประตูจะเข้าไปอยู่เฝ้าดูหัวใจ ใส่ลูกบิดแล้วรีบปิดกลอนแถมไม่เปิดตอนรับใคร อยากจะเป็นคนเดียวอยู่ใน ห้องหัวใจ ของคุณ รักคุณเสียยิ่งกว่าใครปิดตาคุณได้จะปิดตาคุณไม่อยากให้คุณเห็นใครไม่อยากให้ใคร เห็นคุณ ผมเฝ้าบนบานทำบุญเพราะกลัวว่าคุณ จะเปลี่ยนใจ ปิดปากคุณได้ก็จะปิดปากเดี๋ยวคุณรับฝากความรักจากใคร ปิดจมูกไม่ให้ได้กลิ่นปิดหูไม่ให้ได้ยินเสียงใคร ถ้าปิดประตูห้องได้ดังใจ จะอยู่ข้างในสองคนกับคุณ โฮ ฮะโอฮะโอโอโอฮะโอฮะโอโอโอฮะโอฮะโอโอโอ รักแต่คุณรักแต่คุณรักแต่คุณรักคุณหมดใจ รักคุณเสียยิ่งกว่าใครปิดตาคุณได้จะปิดตาคุณ ไม่อยากให้คุณเห็นใครไม่อยากให้ใคร เห็นคุณ ผมเฝ้าบนบานทำบุญเพราะกลัวว่าคุณ จะเปลี่ยนใจ ปิดปากคุณได้ก็จะปิดปากเดี๋ยวคุณรับฝากความรักจากใคร ปิดจมูกไม่ให้ได้กลิ่นปิดหูไม่ให้ได้ยินเสียงใคร ถ้าปิดประตูห้องได้ดังใจจะอยู่ ข้างในสองคนกับคุณ รักคุณเสียยิ่งกว่าใคร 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 รักคุณเสียยิ่งกว่าใคร
รักคุณจะยิ่งกว่าใครนะครับน้องซีซ่าครับจบไปแล้ว
ขอบคุณครับ
แม่กระร่อยกระริบจริงๆเลยนะตัวแค่เนี้ย หูตาแพรวๆมากเลยลูกเอ้ยเป็นยังไงจ้าสาวน้อยฟริงกี้
หนูกับซีซ่าเคยแข่งกันเมื่อก่อนนะคะ แล้วก็แต่ตอนนั้นเสมอกันค่ะ พัฒนาขึ้นเยอะเลยค่ะร้องดีขึ้นเยอะเลย
อ๋อเคยเจอกันแล้วเหรอลูก
อ้าวเขาเคยเจอกันมาก่อนแล้วอะเราเก่งขึ้นไหมตอนเนี้ย
ก็ไม่รู้นะครับ ต้องให้กรรมการตินะครับ
วันนี้นะฮะมีกำลังใจมาด้วยนะครับเพราะว่าจริงๆเขามาทำเพื่อโครงการรักษาผู้ป่วยโรคสะเก็ดเงินจากทั่วประเทศนะครับแล้วก็มีตัวแทนมาหนึ่งท่านนะฮะเป็นยังไงบ้างครับกับผลงานของเด็กน้อย
จริงๆแล้วฟังน้องมาหลายครั้งแล้วนะคะ แต่ไม่เคยเห็นว่าน้อง ลูกเล่นขนาดนี้อะค่ะ รู้สึกว่าน้องเต็มที่มากค่ะวันนี้
นะครับคณะกรรมการเป็นยังไงบ้างครับพี่ฝนครับเป็นไง
โอ้โหละลายหมดเลยลูกทุกครั้งที่หนูแบบยักคิ้วอ่ะมันมีเสน่ห์มากๆรู้ตัวไหมซีซ่า
ขอบคุณครับ
ครับการร้องอ่ะไม่ธรรมดาเลยแต่ว่าพอคีย์มันต่ำเพราะว่าเด็กเด็กผู้ชายนะเสียงจะสูงเหมือนคำแรกอ่ะรักคุณเนี่ย